สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมเจ้า Mark Ten หรือว่า kobelco sk สองร้อยขีดสิบ หรือว่า วาย เอ็น สิบห้าครับ เล่นดินตับมาให้ดู ใส่ เอฟ เอ็กซ์ สามร้อยยี่สิบแรงม้าครับขับเคลื่อนแปดล้อหลัง สองเพลา ยี่สิบเอ็ดตันครับน้ำหนักปฏิบัติการของเจ้า Mark Ten หรือว่า วาย เอ็น สิบห้า วันนี้เจอของแข็งครับ ต้องสู้กันหน่อย โอ้ วันนี้ฮีโน่เหนื่อยครับ ฮีโน่ เจ โอ ห้า อี ที จี โอ้ ฝุ่นน้องฝุ่นเดี๋ยวแอบฝุ่นหน่อย แกก็จัดเต็มสูบครับ เจ้าปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี อ๋อ เสียงฉีดไฮดรอลิกดังฟึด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 ครับ โอ้พี่หลงไปแล้วครับสายแบก โอ้เหลือโตนเด้ อ้าว ตรงนี้เลยพี่น้องเจาะไม่ได้ครับ เรียบร้อย ใส่ไปเลยเต็มถัง อีซูซุเดก้าสามร้อยยี่สิบครับ อ่ะเจอสามร้อยหกสิบหน่อย ถือว่าแรงที่สุดในบอครับ ตั้งลำใหม่แล้ว เจาะไม่ลงครับเจาะไม่ลง โอ้ ไม่เข้าพี่น้องไม่เข้า เอา กระแทกเลยครับ โอ้ โอ้ ฝุ่นเลยเอาแมสปิดจมูกครับเพิ่งเปิดมาคุยต่อพี่น้อง Kobelco ก็ประกอบอยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับโรงงาน เครื่องยนต์ปั๊ม ตัวเดินนำเข้าโป๊ะสวิงนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ โอเปอเรเตอร์น่าจะเป็นคนไทยเยอะครับวิศวกรคนไทยก็เยอะ ดูแลการควบคุมโดยเจแปน นะครับ โอ้ <laughs> แค่กดเต็มสูบแล้วครับงานนี้ เอา สนใจดู kobelco เจาะแข็งก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดรถเกี่ยว รถดำรถบรรทุกรถเกรด ทุกอย่างครับ ยานยนต์และพาหนะ โอ้เอาไม่เข้าพี่น้อง โอ้คุณคุณคุณ ตรงนี้เหลือประมาณสามสิบเซนนะที่ต้องเจาะนะครับ ยังเจาะไม่เข้าอยู่ อ่ะ สามร้อยหกสิบแรงม้าครับ อีซูเดก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด แม่พ่วงแม่พ่วง สายแบกครับสายแบกกันนี่ ฮ่าอีซูเดก้ามาละ ยางยางเก้ายางพันนะพี่น้องนี่ โอ้แปดน็อตหน้าหลัง น่าจะยางเก้า <laughs> กระทัดรัดดีครับ โอ้ memory จะเต็มพี่น้องเอ้ย กำลังถ่ายมันๆอยู่ ครับ ก็ได้เห็นสมรรถนะนะครับความแข็งแกร่งของเจ้ามาร์คเทนหรือว่า kobelco ใส่ได้เยอะเหมือนกันครับหกล้อยางเก้า โอ้ เหลือตนเลยอันมาร์คเทนได้เนี่ย กดเต็มสูบเลยครับ เรียบร้อย สบายมากครับ รถดำไม่มีปัญหา แต่รถขุดเนี่ยเหนื่อยแน่ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เกอร์ kobelco เอส เค สองร้อยขีดสิบหรือว่า วาย เอ็น สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ตันครับ พุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไบแท็ก แปดสิบ เซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ ใช้เครื่อง Hino เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี รีดมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที โอ้ว่าจะจบยังไม่ยอมครับ แกยังไม่ยอมจะจบหน่อย โอ้ต้องเฮ้ย เหลือตนเหลือตนเนี่ย ต้องเจาะให้ได้ระดับครับ หนีก่อนหนีก่อน เอา สงสัยจะเจาะอีกข้างหนึ่ง ต้องงัดจากนู้นมาครับ อ๋อ อ่ะต้องเจาะแนวนี้ครับ ไม่งั้นไม่ออก เออ นี่ขนาดรถใหม่ๆนะครับ น้ำใสมากหิวน้ำมาพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำตรงนี้ใสนี่หิวเลยครับนี่ เออ เจาะแนวนี้ครับถึงออก อ๋อ เสียงร้องเลยครับ โยกทั้งตัว เออ ถือว่าสะใจครับงานนี้ ทีแรกจบแล้วแต่ว่า ยังมันอยู่ครับ เออ ดึงทั้งตัวโอ้ ตกเลนไหมน้อง อ๋อ โอ้ โอ้แข็งครับเหล็กแข็งอยู่ เหล็กบูมอาร์มบุ้งกีนี่ฮัดดอกนะครับเหล็กฮัดดอกเลย ไม่งั้นเอาไม่อยู่เออ อ๋อ ไอ้มันรู้ไป ว่า Mark Ten ก็ Mark Ten นะครับ เอา ยอมยอมยอม เอาได้ระดับครับ โอ้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนฟันนะถ้าเปลี่ยนฟันแหลมนี่สบายมากครับ เออ อย่างนี้ไม่ออก เออ น้องเอ้ย โอ้โหสิบรรยายยังไงเบิ่งเอาเด้อ คนทำคลิปยังเสียวฟันแทนเลยครับนะเอาออกแล้ว โอ้เล่นไปสักสิบหกนาทีแล้วคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยว ต้องหลบหลบมาก่อน รถไฟงัด อ๋อ งัดรถเอางัดรถ ของแท้ของแท้เลยพี่น้องได้ดูของแท้นะครับ ไม่ใช่ของเทียม โอ้ อ๋อ ไม่ออกให้มันรู้ไป วิดีโอชุดนี้สิบเจ็ดนาทีครับอาจจะยาวและยาวมากๆแต่ก็มันมากๆครับ ได้ดูสะใจเลย โอเค เอา เริ่มจะเต็มตัวแล้วครับ แหม memory ผมจะเต็มเอียดเลย ขอเกาะหน่อยขอเกาะหน่อย อือ เสียงร้องเนี่ย เสียงเครื่องนี่สู้ครับสู้เจ้าฮีโน่นี่สู้เหมือนกัน อ่า ก็จะได้ระดับทำไมกดตรงนี้ไม่ได้ครับ รถไถก็ดันไม่ได้ โคตรโคตรนะพี่น้องเหมือนอยู่ในเมืองเลย ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ